สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับนิเคอินี้จะเป็นสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ โดยอิงจากเลขกลางของชุดที่สามเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ชุดที่สามกับชุดที่ห้านะครับแต่ผมยืนใช้ชุดที่สามเป็นหลักนะครับ มันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกลางกลางคลิปนะครับ เลขชุดที่สามของนิเคอิของวันวันพุธคือเลขหกสองนะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวก็คือตามนี้นะครับเอาหกสิบสองตั้งบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบหกนะครับ เอาหกสิบสองตั้งลบยี่สิบสี่ได้สามสิบแปดจับเป็นเลขครบครบทั้งหมดนะครับก็คือกดจิ้มตั้งแต่สามแปด สามเก้าถึงแปดห้า แปดหกนะครับแต่ตอนจิ้มจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวบ้างก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง รูดครบทั้งหมดก็ได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ มันมีสองรอบแนะนำตามนี้ครับเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกก็เบิ้ลมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ ถ้าถูกถูกบ่ายก็ยังได้กำไรอยู่นะครับส่วนท่านที่แทงในเว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับอันนี้คิดแค่เรทเก้าสิบสองให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไลน์ไอดีผมนะครับทักทายได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มเล่นทุกหนึ่งชุดตัวละบาทสองบาทก็จะมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เหตุผลเพราะว่า มันไม่สามารถถูกทุกวันได้ครับถ้าวันที่หลุดนะครับก็แนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนครับรอเลขมันเข้าก่อนแล้วค่อยอัดนะครับ ค่อยอัดตามจะหนึ่งวันหรือ สองสาม วันก็แล้วแต่ค่อยไปอัดนะครับถ้ามาอัดช่วงถูกก็คือก็คือมันมีโอกาสถูกเยอะ เยอะกว่าโอกาสผิดครับแต่ถ้ามาอัดช่วงที่มันหลุดแบบนี้ครับมันก็มีโอกาสหลุดเยอะกว่าครับ นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับนิเคอิของวัน วันพุธนะครับส่วนท่านที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับปีหนึ่งก็หกร้อยบาทคือตามมันได้ทุกวันนะครับเพราะว่าปีหนึ่งค่อนข้างนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับนิเคอิเลขของวันพุธนะครับหรือบางท่านอาจจะ ใช้เลขชุดที่ห้าก็ได้ครับเพราะว่ามันถูกพอๆกันพอๆกันแล้วนะครับชุดที่สามกับชุดที่ห้านะครับ